โอเค จากที่เราทำการลงโปรแกรม Arduino เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาตรงนี้ครับลูก หน้าจอของตัวชิป อี เอส พี สามสิบสอง จะเป็นดังนี้ครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้นะครับว่าเราอย่าไปจำ เราอย่าไปจำว่า ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ครับ บางทีถ้ามันใช้ขาแบบเขาเรียกว่า จี พี ไอ โอ Input Output นะครับ เราต้องมาดูตารางนี้ครับว่าไอตัว ดี ศูนย์ นั้นมันคือเบอร์อะไร พอร์ตเบอร์ สิบหก ครับ ดี หนึ่ง จี พี ไอ โอ เป็นเบอร์ ห้า ครับ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าเราจะต้องเขียนโค้ดในขั้นตอนไหน ว่าเราจะเขียนเป็นแบบใช้แบบระบบ D หรือว่าจะใช้แบบ จี พี ไอ โอ ซึ่งอนาคตในการเขียนโค้ดต้องไปเลือกดูนะครับ นี่ครับ ทีนี้ตอนนี้หลายคนก็จะงงแล้วว่าเฮ้ยมันจะยากไปไหมนะครับ ขา จี พี ไอ โอ เป็นยังไงครับ มาเรามาทำการเรียนรู้ไปด้วยกันครับ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่หนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือว่าเราจะมีตัว แอล อี ดี แล้วก็มีตัวต้านทาน สายไฟสองเส้นนะครับ แล้วก็พร้อมตัว protoboard ในการจ้ำเสียบข้อมูลเข้าไปครับ นี่เวิร์กช็อปหนึ่งของเราก็คือการใช้บอร์ดในการ controller ในการควบคุมเปิดปิดไฟครับ บอร์ดตัวนี้เป็นลักษณะสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับ แคโทดแอนโนดอย่างที่เคยเรียนกันนะครับว่าแคโทดแอนโนดแคโทดเป็นลบลบขาสั้นแอนโนดแอนโนดขาบวกนะครับ ขายาวกว่า อันนี้ก็หลักการจำนะครับ วงจรไดอะแกรมมีสองแบบนะครับ วงจรใครถนัดวงจรไฟฟ้าแบบฝั่งซ้ายตรงนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดวงจรตัวนี้ก็สามารถดูแบบนี้ได้นะครับ ที่เป็นเป็นตัวรูปจริงๆนะครับ หลักการเห็นไหมครับว่า ขายาวขายาวขายาวที่เป็นบวกครับ เราจะมีตัวต้านทานมาต่อกับตัวขายาวตรงนี้นะครับ ขายาวที่เป็นบวก จากนั้นเอาสายไฟที่ต่อจากตัวต้านทานตรงนี้ครับ มาต่อเชื่อมกับพอร์ต พอร์ตตรงนี้เขาใช้พอร์ต ดี หก นะครับ ตัว ดี หก เสร็จแล้วในส่วนขาที่เป็นลบ ขาลบไปอยู่ไหนครับ ขาลบลากมาตรง ขาลบต่อตรงมาที่กาวได้เลยนะครับ ขาลบต่อตรงมาที่กาวนะครับ อย่าไปทะลึ่งต่อสลับนะครับ เอาเอาตัวต้านทานขาบวกขาลบมาทะลึ่งสลับนะครับ อย่านะครับ อย่านะครับ ลองได้นะครับ หลอดขาดหลอดพังหลอดเจ๊งก็เบิกเองใช้งานเองนะครับ อาจจะตุ้มใส่หน้าเสียโฉมนะครับ ไม่รับผิดชอบนะครับ ในส่วน part โค้ดนะครับ โค้ดเวิร์กช็อปที่หนึ่งที่เราจะใช้โปรแกรม Arduino นะครับ ก็คือว่ามันจะมีอยู่สองส่วนก็คือ void setup กับ void loop นะครับ setup คือทำงานครั้งเดียว ส่วนที่เป็น loop ก็คือทำงานซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหลักการจำ เบื้องต้น pin mode pin mode คือการกำหนดขาครับ กำหนดขาที่เราจะส่งค่าที่ให้หลอดมันทำงาน output นะครับ ทีนี้เราจะใช้ pin mode เราเลือกพอร์ตที่พอร์ตมีชื่อว่าพอร์ต ดี หก ดี หก comma นะครับ เคาะ output อันนี้คือ อันนี้คือสั่งให้หลอด หลอดไฟทำงานนะครับ หลอด แอล อี ดี ทำงานที่พอร์ต หก จากนั้นเนื่องจากพอร์ต แอล อี ดี มันเป็นตัวดิจิตอล ดิจิตอล ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่จะใช้ก็คือใช้ digital write ครับ digital write high high คืออะไร high ก็คือไฟ ไฟติดกับไฟ ไฟติดไฟดับอะครับ ไฟสูงไฟต่ำครับ high low ตรงนี้ นี่คือการใส่โค้ดครับ อย่าลืม delay นะครับ delay คือการหน่วงเวลา อันนี้ก็คือโค้ดหนึ่งก็เป็นดังนี้ครับ